แว่นสำเร็จรูปกับแว่นที่ตัดที่ร้านต่างกันยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ สงสัยกันไหมคะว่าแว่นสำเร็จรูปที่ขายทั่วไปเนี่ยกับแว่นที่ตัดที่ร้านกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต่างกันยังไง แว่นสำเร็จรูปเนี่ยถึงราคาจะถูกก็จริง แต่ว่าค่าสายตาสองข้างก็คือจะเท่ากัน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนเราเนี่ยอาจจะมีค่าสายตาสองข้างไม่เท่ากันก็ได้ แล้วก็ในแว่นสำเร็จรูปจะไม่มีค่าเอียง และในบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการมึนเมื่อสวมใส่ เพราะว่าไม่ได้มีการวัดค่าพารามิเตอร์ค่ะ และในคนที่มีค่าสายตาเอียงนะคะ ก็อาจจะไม่ได้แก้ไขตรงนี้ อาจจะทำให้เห็นภาพไม่ค่อยคมชัดมากค่ะ ส่วนแว่นที่ตัดที่ร้านนะคะ ราคาอาจจะสูงกว่านิดนึง แต่ว่าได้ค่าสายตาที่ถูกต้อง และก็สวมใส่ได้สบายตากว่าค่ะ เนื่องจากมีการวัดค่าสายตากับผู้เชี่ยวชาญรวมถึงค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ซึ่งจะทำให้แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และสวมใส่ได้สบายตาค่ะ สำหรับใครที่มีงบจำกัดนะคะ ที่ร้านของเราก็มีกรอบเริ่มต้นที่ 899 บาท แล้วก็เลนส์เริ่มต้นที่ 1,000 บาทค่ะ ได้แว่นสายตาที่แก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และสวมใส่สบาย ดีกว่าซื้อสำเร็จรูปแน่นอนค่ะ